ครับ สวัสดีครับท่านพ่อแม่พี่น้องครับท่านผู้ชมทั้งหลายครับ <coughs> ท่านท่านทั้งหลายครับ <coughs> วันนี้ตัวผมต้องใช้ได้เฮ็ดเลขสูตรมหัศจรรย์ สูตรข้ามปีนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกนะครับ <coughs> บ่หลายตัวนะครับ ตั้งคือเก่าล่ะพ่อแม่พี่น้อง ตั้งเก้านะครับ เลข เลขมาว่างหันเป็นเลขเจ็ดเก้านะพี่น้อง พี่น้องเอาเก้ามาตั้งครับ ตั้งที่เก้า เก้าแล้วก็ศูนย์หนึ่งสองพี่น้องเห็นบ่พี่น้อง สามสี่ห้าหก นี่คือตารางเลขงวดสิมาของวันที่สิบหก มีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดพี่น้องนี่คือตารางเลขนะครับ คันว่ามีในนี้พี่น้องบ่ต้องไปแทงหรอกครับมันบ่ถูกครับ ให้พี่น้องเบิ่งในตารางนี้นะครับ ตั้งเก้าครับเพราะว่าเก้ามันมาท้ายของเลขล่างนะครับเก้าแล้วก็ศูนย์หนึ่งสอง สามสี่ห้าหกพี่น้องสองล็อกนี่นะพี่น้อง เป็นล็อกประจำ ของวันที่สิบหก มีนาคมนะครับหกเจ็ดพี่น้อง พี่น้องครับพระเลขคันมามาในล็อกนี้นี่บ่ถูกพี่น้อง สูตรนี้ผมเบิ่งมาโดนแล้วครับผมเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งผมสิเฮ็ดให้เบิ่งเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆ มาจับสูตรมาพี่น้อง มาจับสูตรให้พี่น้องเอาอัน เอาหลักร้อยนะครับหลักร้อยงวดที่แล้วนะครับ งวดเมื่อวานเมื่อก่อนนี่พี่น้อง งวดวันที่หนึ่งมีนาคมพี่น้องก็คือหกหลักร้อย หลักหน่วยก็คือสามพี่น้องเอามาบวกกันพี่น้อง พี่น้องเห็นบ่ หกบวกสามได้เก้า เก้าบวกหนึ่งหนึ่งตายตัวพี่น้องได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งตายตัวได้หนึ่งนะ เลขงวดนี้คือเด่นหนึ่งพี่น้อง เด่นหนึ่งของบนเนาะครับ เด่นหนึ่ง ครับ มาที่นี่มาเบิ่ง เลขหลักหน่วยเนาะครับ หลักหน่วยแล้วก็หลักสิบไปทั้งบนทั้งล่างได้แต่ว่าส่วนมากก็จะแล่นมา มาล่างเนาะครับพี่น้อง แล่นมาล่างนี่พี่น้องเบิ่ง สามบวกหนึ่งเนาะครับเอาอัน เอาหลักหน่วยของ <coughs> หลักหน่วยของ เลขท้ายสามตัว รางวัลที่หนึ่งนะครับงวดนี้ก็คือยัง หกศูนย์สามมาพี่น้องคือเอาสามพี่น้องมาบวกหนึ่ง สามบวกหนึ่ง ได้สี่เห็นบ่พี่น้อง มันสี่บวกหนึ่งตายตัวพี่น้องได้ห้า นี่คือเลขเด่นประจำ พี่น้องง่ายๆเป็นล่างก็ได้เป็น เทียบกับแล่นมาบนพี่น้อง เป็นล่างก็ได้ เลยมาเด่นใส่ใส่บนนะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งครับ แปดห้าเก้า แปดหนึ่งห้า แล้วก็แปดหนึ่งเก้า มีสามตัวเท่านี้พี่น้องเลขบน เลขล่างก็เลยมีห้าสามหกสามเจ็ดสาม ห้าสามหกสามเจ็ดสามนี่ล่างสามตัวครับพี่น้อง เท่านั้นนี่พี่น้อง ง่ายๆพี่น้องให้พี่น้อง เบิ่งครับทนงชัยเลขเด็ดมีของฝากนะครับพี่น้องมีแค่นี้งวดประจำวันที่สิบหกมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพี่น้องของฝากจากทนงชัยเลขเด็ด งวด นะครับสิบหกมีนาคมหกเจ็ดนะพี่น้อง สูตรมหัศจรรย์นะพี่น้อง พี่น้องเบิ่งสูตรนะ สูตร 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 <coughs> สูตรมหัศจรรย์นะพี่น้อง สูตรมหัศจรรย์ สูตรมหัศจรรย์พี่น้อง นี่คือสูตรมหัศจรรย์พี่น้อง สูตรมหัศจรรย์นะครับ ครับพี่น้องเอาไปประกอบเบิ่งนะครับแล้วก็ไปเฮ็ดเบิ่ง <coughs> เลขออกมาแล้วพี่น้องเฮ็ดเบิ่งนะครับเฮ็ดตามผมเลย ครับพี่น้อง รอบนี้มีเด่นอยู่สามคู่ล่างห้าสามหกสามเจ็ดสามพี่น้อง แล้วก็เด่นบนอยู่สามคู่ห้าเก้าหนึ่งห้าแล้วก็หนึ่งเก้า พี่น้องเด่นอยู่สามคู่ ครับงวดนี้ครับ ครับ <coughs> คลิปนี้ก็ ขอลานะครับประจำงวดนี้พี่น้องสวัสดีครับ